ดีคุณผู้ชมวันนี้มากิน ข้าวหมูแดงหมูกรอบปฐมฤกษ์อันนี้เขาได้ อะไรอ่ะแม่ช้อยนางรำเขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้ละ เจ้านี้อร่อยที่สุด เป็นข้าวหมูแดงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเขามีขายกระเพาะปลาด้วย อันนี้จานเท่าไหร่นะพี่ จานละหกสิบคุณผู้ชม น่ะเขาจะมีพริกทอดให้ด้วย แล้วก็ เขาใจดีให้มาเป็นถ้วยใหญ่ๆ เป็นหมูแดงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย แต่วันนี้ถ้าไม่มีลูกน้อง <laughs> ทำกันสองคนใจยาย กระเพาะปลาเขาก็อร่อย เนี่ยแม่ชอบเคี่ยวพริก ชอบเคี่ยวพริก เจ้านี้เขาขายอยู่ซอยรางน้ำ ขายตอนเช้าเที่ยงก็หมดเที่ยงก็หมดแล้ว บ่ายสองก็หมด อืม หมูกรอบเขาอร่อยนะหมูกรอบเขาแบบ เอาไปย่าง โอ้มันกรอบแบบกินแล้วไม่เลี่ยน ร้านปฐมฤกษ์ เป็นหมูแดงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยข้าวหมูแดงหมูกรอบ เนี่ยให้หนูสองชามเลย กระเพาะปลาเขาก็อร่อยคุณผู้ชม ร้อนๆ หมูกรอบที่นี่อร่อยมากแบบว่า เขาไปย่าง มันกรอบ น้ำราดหมูแดงก็อร่อย ไม่หวานจนเกินไปนะ บางที่หวานจนเกินไปแล้วแม่ไม่ชอบของนี้อร่อย เดี๋ยววันนี้แม่พาไปเที่ยวเกาะกูด ต้องขับไปถึงท่าเรือก่อนห้าโมงเย็น จะพาคุณผู้ชมไปดูเกาะกูดเนาะ ที่ตอนนี้รัฐบาลกำลังจะเซ็นสัญญา แบ่งน้ำมันแบ่งก๊าซ ในบริเวณเกาะกูดให้กับเขมรฮุนเซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สมัยรเก้าเมื่อห้าสิบเอ็ดปีก่อนเนี่ย พระองค์ท่านได้ส่ง ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษา ว่าที่ดินตรงนี้เป็นของไทย เมื่อมันเป็นของไทยก็ไม่จำเป็นที่จะจะต้องไปแบ่งทรัพยากรธรรมชาติ ให้ไอ้ฮุนเซนมันตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลกำลังจะไป เซ็นสัญญา กับรัฐบาลเขมรฮุนมาเน็ตฮุนเซน ในการที่จะยกเกาะกูด แหล่งทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมีประมาณหมื่นกว่าไร่ <coughs> แบ่งคนละครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เขมรเข้ามาขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่อยู่ใน อ่าวไทยของเรา บริเวณเกาะกูด เดี๋ยววันนี้จะพาไป ให้ทุกคนได้มีจิตสำนึก หวงแหนแผ่นดิน เราจะไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวให้กับ เขมร กินแบบเนาะ เนี่ยมีใจกินให้หมด มันเดี๋ยวเอาไปเนี่ยแล้วก็ลำบากมันบู
ซื้อน้ำแข็งแช่เลย
หืม
แล้วซื้อน้ำแข็งเลย ขึ้นตำรวจ
ซื้อเซเว่น ไม่เขายุ่งจะตายค่ะ เขาไม่มีลูกน้อง ทุกที่มากินลูกน้องก็เต็มเลยสี่ห้าคนตอนนี้ไม่มีเลย ทำกันสองคนตายาย พริกทอดที่นี่อร่อยมากคุณผู้ชม มันกรอบ แล้วเขาทอดมาแล้วแบบใส่โรยเกลือแล้วมันหอม แล้วก็ซื้อพริกแบบเกรดดีอ่ะ อืม ข้าวหมูแดงผสมเลิกซอยรังน้ำ ขายมาแล้วยี่สิบปี แม่อยู่ประตูน้ำสามสิบสี่ปีเนี่ยกินของเขามาเนี่ย สิบปีละกินร้านนี้ อร่อย เนี่ย แล้วพริกเราจะสดๆใหม่ๆ พริกชี้ฟ้าเขาวะ อืม ไก่กินเนี่ย
แล้ว
อิ่มแล้วเหรอ เอาจานมาตรงนี้จะได้ถ่ายแล้วสิ <coughs> อร่อยมาก กินหมดจานเลยอร่อยมาก ข้าวหมูแดงอร่อยที่สุดในประเทศไทย สลิมเลี้ยงไทยตีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผ้าถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีนะคะ ส่งได้หกสิบสองหกสิบแก้ว สิบห่อพันห้าส่งฟรี ชงได้ร้อยสองร้อยเก้าสิบสี่ห่อเจ็ดพันนะคะไม่ขายขายสองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายสี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อยสองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองและไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วค่ะ <coughs> หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อพันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อสี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทค่ะ อันนี้สลิมดิงช็อกโกแลตมอคค่านะคะห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทส่งได้สิบสอง สิบแก้ว Slim Drink เปปปูชิโน่กาแฟผสมส้มยูสุนะคะห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทนะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g รายชื่อข่าวโหดค่ะ